ครูเด่นมาคุยในสัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูนักวิทยาศาสตร์ อย่างอาจารย์ศรีลักษณ์ผลวัฒนะ ที่มีดีกรีตำแหน่งครูเชี่ยวชาญพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะสาขาเคมี ซึ่งอาจารย์จะเฟ้นหาวิธีการสอนและการทดลองที่แปลกใหม่ มาให้เรียนรู้กันอยู่เสมอ แต่ก่อนจะก้าวมาถึงจุดนี้ได้ อาจารย์มีเส้นทางในการเป็นครูอย่างไรบ้าง เราไปทำความรู้จักพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ดิฉันนางศรีลักษณ์ผลวัฒนะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ สาขาวิชาเคมี โรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับสวัสดีครับอาจารย์กำลังทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ นั้นกำลังทำดอกไม้ให้คุณค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ที่เราจะพัฒนาเด็กเรื่องความเป็นกรดเบสของสารในชีวิตประจำวันค่ะ
ก่อนจะมาเป็นครูเนี่ยครูสนใจวิทยาศาสตร์มาก่อนไหมครับ
ก็รัก
ครับ
อาจารย์
ครับ
นั้นรักอาจารย์ที่สอนนั้นมา
เป็นตัวอย่าง
ใช่ ท่านสอนให้นั้นเป็นครูวิทยาศาสตร์ที่เอาใจใส่นักเรียนนั้นก็เลยอยากเป็นครูที่ดีเหมือนท่านนะคะ
กว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนไหมครับ
คือเมื่อปี 17 เนี่ยนะคะที่นั้นบรรจุเป็นครู
ครับ
ที่โรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยนะคะ
พระราชาได้ ครับ
ก็จะมีการอบรมครูวิทยาศาสตร์ค่ะ
อืม
นั้นเข้ารับการอบรมทุกครั้งเพราะอยากจะทราบว่าสอนวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องนั้นสอนอย่างไร
ครับ
พบกับนักเรียนที่มีทั้งเก่งและอ่อนเพราะฉะนั้นเมื่อเขาไม่รู้เนี่ยเราต้องแก้ไขความไม่รู้ของเขาก็ต้องอ่านหนังสือเพิ่มเติมต้องค้นคว้าเพิ่มเติมมีการทดลองอย่างโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยตอนนี้นั้นจบใหม่ๆนั้นไม่ได้อบรมมาเลย
อืม
แต่นั้นเรียนรู้ไปกับเด็กอ่านตำราแล้วก็ฝึกไปกับเด็กแล้วก็มีผลทำให้โครงงานวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนเคยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ
อืม
และอย่างการทำกิจกรรม QCC หรือกลุ่มเสริมสร้างคุณภาพเนี่ยนะคะนั้นก็ไม่เคยอบรมแต่เด็กเนี่ยถูกส่งไปอบรมเมื่อปี
ครับ
30โรงเรียนให้นั้นเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเพิ่มเติมจากการที่เด็กไปอบรมมาหรือจากตำรานะคะมีผลให้ได้
อืม อืม อืม
QCD เด่นระดับประเทศแล้วเรื่องทักษะกระบวนการเด็กต้องทำการทดลองเป็นต้องรู้จักการเลือกใช้อุปกรณ์การทดลองให้ถูกต้องและมีวิธีใช้ที่ถูกต้องและลำดับขั้นตอนในการทดลองต้องถูกต้องด้วยค่ะ
ครับ
ก็มีผลทำให้ เด็กที่โรงเรียนเบญจมราชาลัยเนี่ยนะคะได้รับรางวัลทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ลำดับที่ 1 ทั้งม.ต้นม.ปลาย
อืม ให้ข้อสังเกตกับครูนิดนึงนะว่าการทดลองมันดียังไง
การทดลองทำให้มีทักษะชีวิตค่ะเราทำอะไรแล้ว
อืม
มันเกิดปัญหาขึ้นเราจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไร แล้วเราต้องรู้จักใช้สิ่งที่ทดแทนอุปกรณ์บางอย่างที่ในห้องแลบบางโรงเรียนอาจจะไม่มีหรืออาจจะใช้อุปกรณ์นี้ไปแทนอีกอุปกรณ์นึงได้เพื่อให้การทดลองของเรานั้นมันราบรื่น
ครับ อืม อืม
แล้วดิฉันคิดว่าถ้าได้ลงมือปฏิบัติแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดความเข้าใจที่คงทนและหลักสูตรแกนกลางปี 51 ก็บอกว่าครูต้องสอนให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงถ้ารู้อย่างเดียวเนี่ยมันอยู่ในหัวไม่รู้มีความสามารถหรือเปล่าแค่มีความรู้นะคะแต่คนที่มีความสามารถก็คือนำความรู้ที่มีอยู่นั้นนำไปสู่การปฏิบัติได้
ครับ อืม อืม
และนอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะ เสริมต่อยอดเรื่องความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ทดลองในห้องแล้วนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรไปทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์พาสนุกไปประกอบกิจกรรมไซโชว์ไปทดลองที่มันตื่นเต้นทำให้เด็กเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างสนุกงานวิจัยของดิฉันนะคะก็เกิดจากการเปลี่ยนหลักสูตรปี
อืม
44 นะคะนั้นก็เอาหลักสูตรมาวิเคราะห์ว่ามีอะไรบ้างที่เราควรจะเพิ่มเติมให้เด็กทำอย่างไรเด็กจึงจะเกิดความกระตือรือร้นและนั้นก็พบว่าถ้าสอนไปประเมินไปตามสภาพจริงคือสอนปุ๊บประเมินปั๊บทันทีเลยแล้วก็ตรวจสอบผลการเรียนรู้ทันทีนั้นใช้กิจกรรมเพื่อนคู่คิดค่ะ
ครับ ประเมินปั๊บอืม อืม
อย่างสมมตินั้นสอนจบเรื่อง pH เนี่ย
ครับ
นั่นก็เอานักเรียนทดลองแล้วอะไรแล้วนะคะแล้วก็เรียนเนื้อหาแล้วตรวจสอบความเข้าใจสิคะ
อืม
เอากิจกรรมไปทำ เมื่อทำเสร็จแล้วกอของขอไปตรวจขอของกอไปตรวจครูศรีลักษณ์เฉลยถ้ากอผิดอะไรขอช่วยจดด้วยนะ
อืม อืม
ขอผิดอะไรกอช่วยจดไปด้วย
ทำในคาบนั้นเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ในคาบนั้นเลยค่ะเด็กก็จะรู้ทันทีแล้วมีกติกาว่าถ้าผิด1แห่งก็หักคะแนน
อืม
จาก10ถ้าผิด1แห่งก็เหลือ9 2 แห่งก็เหลือ8อย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วนั้นก็เอาคะแนนของเด็กมากรอกเอาไว้
ครับ อืม อืม
ว่าเด็กได้เท่าไหร่จากนั้นนั้นก็จะโยนคำถามว่าใครอยากได้คะแนนเพิ่ม ถ้าหนูอยากได้คะแนนเพิ่มครูศรีลักษณ์ให้เยียวยา ครูศรีลักษณ์ให้ไปพัฒนาไปแก้สิ่งที่ผิดแล้วก็ต่อยอดอธิบายให้ครูเข้าใจมากกว่านี้ครูจะแก้คะแนนให้เพราะมันเป็นการประเมินระดับชั้นเรียนที่หลักสูตรแกนกลางอีกนั่นแหละปีปัจจุบันเนี้ย51เนี่ยนะคะก็ยังบอกว่าให้มีการประเมินผลที่หลากหลายและนำผลการประเมินนั้นมาพัฒนาผู้เรียนและให้เด็กเขียนรายงานการทดลองมีผลทำให้เด็กเกิดความกระตือรือร้นและตื่นตัวรักที่จะเรียนเคมีผลการสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็สูงขึ้นเรื่อยๆเกรดของนักเรียนก็สูงขึ้นเรื่อยๆและ
ครับ อืม ครับ
เน้นก็ทำนวัตกรรมสื่อการเรียนรู้แบบหน่วยสมบูรณ์แบบที่เน้นการเรียนรู้แบบกระตือรือร้นอันนี้เป็นไฟฟ้าเคมีนะคะ
อืม อืม
มีภาพประกอบการทดลองและมีกิจกรรมให้เด็กทำการทดลองมากมายเลยค่ะนั้นก็เลยถ่ายโอนรูปแบบอันเนี้ยมาใช้กับวิชาเคมีและเมื่อปี 49 ทางกระทรวงก็เปิดวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญพิเศษขึ้นเป็นครั้งแรก นั่นก็เลยมีข้อมูลเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นเก็บไว้ทุกปีมันเป็นข้อมูลที่ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะพัฒนาเด็กอย่างไรเมื่อมีข้อมูลก็เกิดงานวิจัยเล่มนี้ค่ะอันนี้เป็นที่เราจะส่งไปขอเชี่ยวชาญพิเศษนะคะการพัฒนานวัตกรรมสื่อการเรียนรู้แบบหน่วยสมบูรณ์แบบ
ครับ อืม พิเศษ อืม อืม
ที่เน้นการเรียนรู้แบบกระตือรือร้นที่เราบอกว่าสมบูรณ์แบบเพราะว่ามีเนื้อหามีตัวความรู้ที่มีภาพประกอบที่สร้างความเข้าใจให้แก่นักเรียนส่วนที่2ก็คือมีกิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจทันทีหลังที่เรียนจบหัวข้อย่อย
อืม
ส่วนที่3ก็คือมีปฏิบัติการมีการทดลองอยู่ในนี้มีที่ให้บันทึกผลการทดลองมีคำถามเพื่อการวิเคราะห์และสรุปนะคะ
ทดลองครับ อืม
และสุดท้ายแบบทดสอบท้ายหน่วย
อ๋อมีอยู่ในนี้ด้วยมีอยู่นี้ด้วย
จะเป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยในเรื่องที่เขาเรียนค่ะเพราะฉะนั้นนั้นถือว่าสมบูรณ์แบบเด็กไม่ต้องไปเรียนกวดวิชาก็ได้ค่ะอันนี้ก็คือหลักฐานประกอบงานวิจัยนะคะส่วนอันนี้ก็คือนวัตกรรมค่ะ
อืม เท่าที่สัมผัสครูวิทยาศาสตร์ที่มาปรึกษาอาจารย์เนี่ยเขามีจุดบกพร่องอะไรครับถึงไม่ประสบความสำเร็จหรือถึงสอนเด็กไม่เข้าเป้า
นั้นคิดว่าจุดบกพร่องของครูทุกวิชา
ครับ
ก็คือจิตวิญญาณของความเป็นครู
อืม
ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครูนั้นคิดว่าถ้ามีสองตัวเนี่ยนะคะจะช่วยให้ครูคนนั้นขยันที่จะค้นคว้าหาสิ่งใหม่ๆเทคนิคการสอนการวัดและประเมินผลสื่อการเรียนการสอนแล้วก็กิจกรรมดีๆมาให้นักเรียนทำนะคะดังนั้นคิดว่าก็มีส่วนหนึ่งอาจจะ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพแต่จะขาดการค้นคว้าการเสาะแสวงหา
อืม อืม
ประสบการณ์การเพิ่มพูนความรู้และการอุทิศเวลาให้กับการเรียนการสอนอย่างแท้จริง
ครับ
อาจจะมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนั้นก็ไม่อาจเดาได้แต่คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ หน้าที่ความรับผิดชอบวินัย จรรยาบรรณของวิชาชีพครูจะช่วยให้ครูคนนั้นเก่งขึ้นมาเองอย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่งนะคะนั้นก็ไม่ได้เก่งมาก่อนแต่ดิฉันเก่งเพราะลูกศิษย์ยิ่งเด็กไม่รู้มากเท่าไหร่ยิ่งเป็นสิ่งท้าทายที่
อืม ครับ ครับ
จะทำให้เราเนี่ยต้องอ่านหนังสือต้องหาความรู้เติมเต็มให้กับตัวเราเพื่อที่จะไปสอนลูกศิษย์
อืมมองตัวเองว่าตัวเองแตกต่างจากครูคนอื่นยังไงถึงประสบความสำเร็จตรงนี้เผื่อคนอื่นจะได้เป็นโมเดลในการทำงาน
ใจที่จดจ่ออยู่กับการเป็นครูตลอด
อืม
ไปไหนมาไหนนั่นก็จะบอกหาสื่อ ที่จะไปใช้ลูกศิษย์ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามก็พยายามมองว่าอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับการเรียนการสอนได้บ้างดังนั้นมีครูดีแล้วก็มีลูกศิษย์ที่
อืม อืม
ช่วยให้ดิฉันเนี่ยพัฒนาตัวเองนั้นเนี่ยเข้าโรงเรียนแล้วดิฉันก็ไม่ค่อยอยากจะออกจากโรงเรียนเพราะว่าไม่รู้จะออกไปไหน ก็อยู่โรงเรียนมันมีงานทำตั้งเยอะแยะแล้วค่ะก็อยากจะทุ่มเทเวลางานให้กับเด็ก
อืม
งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนแห่งชาติครั้งที่ 62 เพิ่งผ่านพ้นไปไม่นานนี้เองนะคะ งานนี้ได้รวบรวมเอาผลงานของนักเรียนแต่ละโรงเรียนจากทั่วประเทศมาแข่งขันกันในด้านต่างๆ ถือว่าเป็นงานที่มีประโยชน์จริงๆค่ะ ถ้าอย่างนั้น Student Voice ของเราไม่รอช้า ไปสอบถามความคิดเห็นของน้องๆกันดีกว่าค่ะ ว่าน้องๆเข้ามางานนี้แล้วได้รับอะไรกลับไปบ้างค่ะ
ก็ได้รู้จักเพื่อนหลาย ๆ โรงเรียนนะคะแล้วเพราะว่ามาหลาย ๆ มาทั่วประเทศ
อ๋อก็ได้ประโยชน์มากมายค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะหัตถกรรมต่างๆ ได้เรียนรู้กับภาษาต่างๆ ที่ไทยเราไม่แพ้ชาติใด ๆ เลยค่ะ
ค่ะก็ได้ไปซุ้มภาษาอังกฤษนะคะ ได้เล่นเกมภาษาอังกฤษ ได้เจอเพื่อนนอกโรงเรียนหลายโรงเรียนเลยค่ะ แล้วก็มีเพื่อน ข้างนอกโรงเรียนได้พบเจอกัน แล้วก็ได้พูดคุยกันเล่นเกมภาษาอังกฤษร่วมกันค่ะ
ก็ได้เรียนรู้ภาษาอาเซียนครับ ได้เรียนรู้ภาษาว่าถ้าเข้าสู่อาเซียนต้องใช้ภาษายังไงครับ
ก็ได้รู้เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา ผีตาโขนวัฒนธรรมต่างๆ ภาษาแต่ละภาษาค่ะ ท้องถิ่นมากมายค่ะ มีทั้งของกินความรู้แล้วก็การแสดงค่ะ
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเพราะ เป็นภาษาที่ใช้ทั่วไปอยู่แล้ว แล้วก็ การแสดงต่างๆ
อ๋อได้มาดูประเพณีแต่ละประเทศค่ะ แล้วก็มาดูนิทรรศการดนตรีเต้น แล้วก็ภาษาต่างๆ แต่ละประเทศค่ะ
ก็เป็นมีการแสดงมากมายแล้วก็มีการประดิษฐ์มีการ ถามว่า ภาษาอังกฤษมีประโยชน์ยังไง มีทั้งอาเซียน ความรู้เรื่องอาเซียน แล้วก็มีของกินของขายเยอะแยะมากมาย
ค่ะก็ได้ พบปะกับเพื่อนใหม่นะคะ แล้วก็ได้ทราบประเพณีของจังหวัดต่างๆค่ะ
งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 62 ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิด สุดยอดเด็กไทยมุ่งมั่น สร้างสรรค์แบบอย่างด้วยปัญญา หรือ Supremacy with Grace and Wisdom เป็นงานที่นำผลงานทุกด้านของนักเรียน ในระดับภาคจากทุกเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ มาประกวดแข่งขัน เพื่อชิงชัยในระดับประเทศ โดยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า งานศิลปหัตถกรรมในครั้งนี้ ถือเป็นการเปิดโอกาสในการแสดงออกให้กับนักเรียน นอกจากการเรียนในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว โดยการจัดการแข่งขันประชันความสามารถ นำทักษะที่มีมาแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ นายพงเทพเทพกาญจนา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นในการประชุมสัมมนา การจัดทำแผนการผลิตกำลังคน สาขาครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ให้เหมาะสมกับความต้องการของประเทศ เพื่อนำไปวางแผนการผลิตครูให้สอดคล้องกับความต้องการของประเทศ พบว่า ตัวเลขนักศึกษาที่เข้าเรียนทางด้านครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2552 ถึง 2555 มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ซึ่งทำให้มองเห็นอนาคตว่าในปี 2560 จะมีผู้สำเร็จการศึกษาสาขาครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์จำนวนไม่น้อยกว่า 240,000 คน จึงต้องการให้พิจารณาถึงความต้องการของครูที่มีอยู่ กับกำลังการผลิตว่ามีความสอดคล้องกันหรือไม่ นอกจากนี้ต้องการให้หน่วยงานที่ผลิตครูได้พิจารณาถึงการผลิตครูในสาขาต่างๆ เพราะบางสาขาก็ผลิตออกมาจำนวนมากเกินไป เช่น สังคมศาสตร์ ในขณะที่บางสาขาวิชายังคงขาดแคลนจำนวนมาก เช่น ครูสอนภาษาต่างประเทศ จึงควรมาช่วยกันจัดระบบการผลิตครู รวมทั้งให้สถาบันการผลิตครูใช้ทรัพยากรร่วมกัน ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้พัฒนากรอบคุณวุฒิแห่งชาติ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมา หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง จึงเตรียมความพร้อมดำเนินการขับเคลื่อนกรอบคุณวุฒิแห่งชาติสู่การปฏิบัติ โดยจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนกรอบคุณวุฒิแห่งชาติสู่การปฏิบัติ โดยมีนายพงเทพเทพกาญจนา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิด ทั้งนี้ได้มอบนโยบายเพื่อให้เป็นแนวทางในการนำกรอบคุณวุฒิแห่งชาติไปสู่การปฏิบัติ โดยกล่าวว่า เป้าหมายของกรอบคุณวุฒิแห่งชาตินี้จะเชื่อมโลกของการทำงานและโลกของการศึกษาเข้าด้วยกัน แต่จะมีประโยชน์มากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับการนำไปสู่การปฏิบัติจริง หากกรอบคุณวุฒิแห่งชาตินี้สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง ก็จะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ที่ต้องการศึกษาต่อ สามารถเทียบโอนประสบการณ์ได้ เป็นความก้าวหน้าที่มีความสำคัญในแง่ของการศึกษาตลอดชีวิต จากนโยบายการพัฒนาคนไทยด้วยการอ่าน จึงได้มีการเปิดตัวโครงการบ้านหนังสืออัจฉริยะขึ้น โดยต้องการปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน ให้การอ่านเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ที่สำคัญ และส่งเสริมให้เกิดความแตกฉาน ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต โครงการบ้านหนังสืออัจฉริยะ เป็นโครงการที่จัดตั้งอยู่ในหมู่บ้านในชุมชน โดยเจ้าของบ้านเป็นผู้มีจิตอาสา เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เป็นสถานที่ดำเนินการ ภายในบ้านหนังสือจะประกอบไปด้วย หนังสือพิมพ์รายวัน วารสาร นิตยสาร หนังสือเรียน และนวนิยาย ซึ่งจะกระจายอยู่ในหมู่บ้านและชุมชนในพื้นที่ทั่วประเทศจำนวนกว่า 40,000 แห่ง จากความยากลำบากของเด็กนักเรียนในชนบทที่มีปัญหาทางด้านโภชนาการ ส่งผลให้มีปัญหาทางด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามมา โดยสาเหตุหลักมาจากฐานะทางบ้านยากจน ทำให้ไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอในแต่ละมื้อ ดังนั้นในส่วนของภาครัฐ คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคเอกชนอื่นๆ ต่างเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องดังกล่าว การให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ เป็นการมอบเงินทุนสนับสนุนจากภาคเอกชนในโครงการ มิตซูอิ่มใจน้องได้อิ่มท้อง ซึ่งได้มอบเงินสนับสนุนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ให้โรงเรียนทั่วประเทศจำนวน 50 แห่ง โรงเรียนละ 20,000 บาท ให้ทางโรงเรียนนำไปจัดสรรในโครงการดังกล่าว ให้เด็กได้ทานอาหารครบ 5 หมู่ และนอกจากนั้นยังได้ฝึกทำการเกษตร ปลูกผักทานเอง เมื่อมีผลผลิตเกินความต้องการก็นำไปจำหน่าย และนำเงินทุนมาต่อยอดต่อไป เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับรายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยในสัปดาห์นี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาตลอดทั้งรายการนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ มาติดตามประเด็นที่กำลังเป็นที่สนใจอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือการสอบโอเน็ตค่ะ ซึ่งมีปัญหาในเรื่องของข้อสอบแล้วก็ระบบการสอบนะคะทำให้หลาย ๆ คนมีคำถามว่าการสอบมีความน่าเชื่อถือจริงหรือไม่ และสามารถวัดคุณภาพการศึกษาไทยได้มากน้อยแค่ไหน ประเด็นนี้น่าสนใจทีเดียวค่ะ ติดตามชมกันได้ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการแนะนำติชมหรือฝากคำถาม สามารถส่งมาได้ผ่านทางช่องทางต่างๆของรายการทั้ง SMS พิมพ์ EM เว้นวรรคตามด้วยข้อความ ส่งมาที่หมายเลข 4890000 หรือติดตามความเคลื่อนไหวผ่านช่องทางทาง Facebook www.facebook.com/thinkplusteacher สำหรับวันนี้รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ